นูเทลล่าเล็กจิ๋วอะน่ารักจัง โอ้ ฉันได้ขนาดกลาง มันทำให้ฉันมีความสุขด้วย โอ้โห ร็อกซี่โชคดีกว่าเราอีก เย้ ฉันมีความสุขมากๆเลย ฉันไม่เคยกินช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้ในชีวิตมาก่อนเลยอะ โอ้แอชได้ขวดจิ๋วๆตลกจัง เล็กแต่ก็สะดวกนะ ขนาดไม่สำคัญหรอกยังไงมันก็อร่อย มาลองกันเถอะ ไหน วิเศษเลย อร่อยจัง
Mm.
โอ้ยอย่าบอกนะว่ามันหมดแล้วอะ แต่ฉันเพิ่งได้ชิมเอง เฮ้ยโอเค ครั้งหน้าอาจจะโชคดีบ้าง เคนนี่ขวดของนายใหญ่กว่ามันพอสำหรับเราทั้งคู่ เน่ฉันไม่ตะกละนะ แต่มันเป็นกฎของ challenge เธอสามารถกินได้แค่ส่วนของเธอเท่านั้น ส่วนฉันสามารถจัดการได้สบาย เธอบอกว่าอร่อยใช่ไหม ใช่เลย ดีจัง เราต้องการขนมปังปิ้งมันจะยิ่งอร่อยขึ้น ฉันชอบกลิ่นหอมๆของขนมปังปิ้งอะ พร้อมแล้ว ทีนี้ก็ทาช็อกโกแลตเยอะๆ แบบนี้เลย และมันจะเป็นแซนด์วิชหวานๆ ทำไป10 แผ่นไปเลย เจ๋ง มาลองกัน โอ้อะไรอะ ไม่เข้าใจ ร็อกซี่เหรอ แปลกจัง ไม่ได้ฟุ้งซ่านไปเองใช่ไหม นี่มันอร่อยมาก ฉันอยากกินมื้อกลางวันแบบนี้ตลอดไปเลย โอ้เคนนี่ขอยืมเครื่องปิ้งขนมปังได้ไหม โอ้ขอบคุณนะ นายสุดยอดเลย อะไรอีกร็อกซี่ โอ้โห กองภูเขาขนมปัง เธอก็อยากปิ้งขนมปังงั้นเหรอ ฉันต้องการช้อนของนายด้วย เออแน่นอนเอาไปสิ ขอบคุณนะ ฉันรู้วิธีทำขนมปังเร็วๆแล้ว แค่ต้องจุ่มลงในช็อกโกแลต แบบนี้แหละ ดีจัง น่ากินมากๆ โอ้โห ดูเหมือนร็อกซี่กำลังทำอะไรที่ยิ่งใหญ่อะ แต่ก็ว่าดูน่ากลัว เขาจะกินได้ยังไงเนี่ย <laughs> ใช่แล้วแต่ฉันสนใจชิ้นนี้มากกว่า ในที่สุดแซนด์วิชช็อกโกแลตก็พร้อมแล้ว โอ้โห แค่เห็นมันก็แทบเป็นหายใจแน่ เอาล่ะ งั้นก็มาเริ่มกันเลย หวังว่ามันจะอร่อยอย่างที่เคนนี่พูดจริงๆนะ มาลองกัน เจ๋งอ่ะ โอ้โห
Mm.
อร่อยจังเลย ฉันจะกินคำใหญ่ๆ วิเศษมาก โอ้ยดูเหมือนฉันจะกินมากเกินไปแล้ว ฉันจริงจะไม่ไหวอะท้องฉันไม่มีที่เหลือแล้ว ทุกคนฉันลืมไปว่าพวกเธออยู่ที่นี่ด้วยอะอยากกินแซนด์วิชไหม เอาหรือเปล่า แน่นอนอยากสิขอบคุณนะร็อกซี่ลุยเลย อร่อยมากใช่แล้ว ดีใจที่พวกเธอชอบเอ้ยมีบางอย่างไม่ถูกต้อง โอ้ยฉันได้ส่วนน้อยอีกแล้วอะ แย่จัง นี่มันไม่ใช่วิปครีมที่ใหญ่ที่สุดแต่ว่าฉันก็พอใจ รีบมาเริ่มกันเถอะโอ้ฉันกลัวว่าร็อกซี่ได้อะไรเนี่ยนี่มันน่าเหลือเชื่อ เย้ฉันชอบวิปครีมมากๆนี่สิของขวัญที่แท้จริง ดูสิมันเจ๋งใช่ไหม โอ้โห เมื่อเทียบกับของแอชลีย์ดูตลกไปเลยอะ พนันได้เลยว่าฉันสามารถจัดการมันได้ในพริบตา ใช่แล้ว โอ้ วิปครีมหวานดีจัง หมดแล้ว วิปครีมของเธอหมดแล้วแต่ตอนนี้จะเป็นตาฉัน ใช่ น่ากิน อร่อย ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันสุดยอดขนาดนี้ฉันอยากกินวิปครีมให้มากที่สุด มากกว่านี้ใช่แล้วอร่อยมากๆกินอีกกินอีก บีบออกมาเยอะๆเลย นี่มันสุดยอด ดูเหมือนเคนนี่จะคลั่งไคล้วิปครีมมากเกินไป เพื่อน นายสติหลุดแล้วเหรอ โอ้โทษทีโอ้ย เมื่อกี้คืออะไรอะร็อกซี่อะไรของเธอเนี่ยโอ๊ยโทษทีนะ ฉันไม่ได้เล็งที่นายมันเป็นอุบัติเหตุนะ ก็ฝามันใหญ่มาก โอ้ขยับกัน ไม่นะฉันไม่ได้ทำแบบนั้นเลยอะ ฉันขยับมันมากเกินไปตอนนี้เราเต็มไปด้วยวิปครีมโอ้ ขอโทษนะเพื่อนๆแต่ว่ามากินด้วยกันสิ โอ้โห หมากฝรั่งงั้นเหรอเล็กเท่าเม็ดถั่ว แต่เจ๋งดี พวกเธอได้อะไรกันนะ โหฉันชอบหมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่จริงๆโชคดีจังเลยว้าว สุดยอดไปเลยฉันฝันถึงหมากฝรั่งแบบนี้มาตลอดชีวิต แล้วใครจะเริ่มก่อนล่ะ ฉันขอลองก่อนนะ มันจะจบเร็วมาก แต่ว่า เป็นยังไงนะ จริงๆก็ หมากฝรั่งอร่อยมาก จะเป่าลูกโป่งได้ไหมอยากรู้จัง โอ้ โอ้โห ฮะ ดูนั่นสิฮะโอ๊ย เคนนี่นายโอเคไหม โอ้ยการที่หมากฝรั่งของคนอื่นอยู่บนหน้าไม่ใช่เรื่องที่น่าพอใจเลยนะ อย่าทำแบบนั้นอีกนะ เอ้ยขอโทษเดี๋ยวฉันเอาออกให้ และฉันจะกินต่อ ไม่ต้องแล้วขอบใจฉันทำเอง แทบรอไม่ไหวที่จะลองหมากฝรั่งรสสตรอเบอรี่ ฉันจะไม่กินมันทั้งหมดพร้อมกันเหมือนที่ร็อกซี่ทำ ฉันจะค่อยๆกินแบบนี้ใช่แล้ว และก็เป่าลูกโป่ง โอ้ย เจ๋งอ่ะ แต่กินแบบนี้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ใช่แล้ว มันจะเป็นเส้นยาวๆ ให้ฉันเหรอ เยี่ยมเลยอยู่พอดี นี่ ห้ามกินของคนอื่นโดยไม่ขอนะ โอ้ นี่สิความสุขที่แท้จริง มาลองกันเถอะ อร่อยจัง ดีมาก แล้วมันก็ยาวด้วย ฉันชอบจริงๆ นี่คือเซอร์ไพรส์เล็กๆให้นายนะ พริกไง เพราะว่านายตะกละนะ อย่าบอกเขานะ มาดูกันว่าเขาจะกินยังไง โอ้ ใช่ อร่อยจัง โอ๊ย อะไรอะรสชาติเหมือน มันคือพริก เผ็ดจังเลย ร็อกซี่ ฝีมือเธอใช่ไหม มันไม่ช่วยเลย แอชลีย์ช่วยฉันด้วย ความหวังอยู่ที่เธอแล้ว เอาแป๊บนึงนะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ขอบคุณ เฮ้ยเขายังชั่ว เดี๋ยวก่อนแล้วหมากฝรั่งของเธออยู่ไหนอะ โอ้ไม่นะ หยุด ฉันจะตามมันให้ทัน ขอโทษค่ะ ขอโทษ ฉันต้องการจับหมากฝรั่งเท่านั้น โอ้โห ดูเหมือนหมากฝรั่งจะไปท่องเที่ยวมาทั่วโลก แล้วกลับมาหาเรา โอ้ เคนนี่ ฉันไม่ได้คิดจะแตะต้องมันนะ ในตอนที่ฉันไปตามหมากฝรั่งก็ได้รับรางวัลมามากมาย แต่แย่จังมันรบกวนในการกินหมากฝรั่ง ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน แค่ฉันและเธอ จะไม่มีใครแยกเราออกจากกันได้ ลองสิ โอ้หมากฝรั่งนี้อร่อยมากๆเลย มันคุ้มค่ากับการวิ่งรอบโลกจริงๆ โอ้ย ฉันอยากรู้จังว่าจะเป่าลูกโป่งได้ใหญ่แค่ไหนนะ ฉันว่าฉันทำได้ แต่ฉันจะกินมันให้หมดก่อน มันเยอะมากเลย ว้าว โอ้ยสุดยอดเลยแอชลีย์ เคนนี่ หุบปากหน่อย ฉันอยากกินหมากฝรั่งอีก ฉันชอบเป่าลูกโป่งที่สุดเลย ดูสิ มันใหญ่มากเลย มันจะระเบิดแล้ว โอ๊ย ขอโทษนะเพื่อนๆ ไม่ได้ตั้งใจนะ มันเป็นอุบัติเหตุ ขอโทษ ฉันมีเยลลี่ลูกตา คิดว่าไงล่ะ ฉันว่ามันตลกดี โอ้ไงหวัดดี ลูกตาจ้องฉันอยู่อะ มันเห็นฉันแล้วโว้ว เย้ อย่างนี้สิโชคดี พวกเธอเคยเห็นเยลลี่ลูกตาที่ใหญ่เท่านี้มาก่อนไหม เจ๋งเลย เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เป็นตาร็อกซี่ ตาฉันเหรอ ได้เลย ฉันจะกินตาเล็กๆ สุดตลกอย่างมีความสุข ข้างในมีไส้สตรอเบอรี่ด้วยอะ โอ้โห ดีจัง ฉันชอบนะ นายมองอะไรอยู่น่ะเคนนี่ นี่ ฉันละสายตาจากมันไม่ได้ มันจ้องมองฉันและควบคุมฉันอยู่ ฉันเห็นใบหน้าตัวเองในเงาสะท้อนด้วย อะไรอะเฮ้ย เคนนี่เลิกเล่นได้แล้วนะ เคนนี่ เราอยู่ใน challenge ถึงตานายแล้ว โอ้ใช่ เธอพูดถูก งั้นถึงเวลาที่เราต้องบอกลากันแล้ว มันสวยมาก แต่ก็อร่อยมากๆด้วย ทีนี้ก็ตาฉันอ้ำหยุด ฉันยังกินไม่หมดเลยนะ เฮ้ยก็ใช่โทษที ฉันรออยู่นะ เราต้องกินตามคิว แต่ไม่ต้องห่วง ฉันรู้วิธีจะกินให้เร็วๆแล้ว ฉันต้องการไม้เทนนิส โอ้โห ดูสิ เราได้เยลลี่หลายๆชิ้นแน่สุดยอด ทีนี้จะกินมันได้เร็วขึ้น ฮะดูสิสาวๆวิเศษไปเลย นี่มันเจ๋งมากใช่ไหมฮะ ฉันชอบนะ เร่งมือหน่อยสิเคนนี่ โอ้ยช่างเถอะ ฉันเริ่มแล้ว ลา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  ร็อกซี่อยากกินเยลลี่ไหม กินสิ ไม่ล่ะขอบใจ โอ้ นั่นคืออะไรอะแอชลีย์ นายพูดถูกเคนนี่ เยลลี่ลูกตาทั้งเจ๋งและก็อร่อยมาก ดีจังเลยที่ฉันได้ขนาดมหึมาแบบนี้ ฉันมีความสุขมาก เพื่อน หยิบชิ้นนั้นมาให้หน่อยสิ ขอบคุณนะ วันนี้ฉันได้อาหารมื้อที่อร่อยมากๆ เจ๋งจัง ฉันอยากกินอีก
Wow.
อ๋อ หยุดไม่ได้แล้วจริงๆ อร่อยมากเลย เธอทำให้เรากลัวนะเคนนี่ตื่นสิ เมื่อกี้เจ๋งไปเลยอะ เอ้ย เคนนี่ คนกินลูกตา แม่จ๋า เมื่อกี้ตลกดีฮะ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย